ถนนไปจุดชมวิวค่ะ สองข้างทางนี่เรียบ กระโหลน แล้วเนี่ยไอ้อย่างสองคนเมื่อกี้ข้างหลังมันใช่ไหมล่ะคนไทยอ่ะไม่ใช่ เป็นทางไปจุดชมวิวนะเขื่อนป่าสักอำเภอเมืองสิงห์ เอ่อสองข้างทางถูกถากถางป่านะคะแล้วก็ทำเป็นไร่มันสำปะหลังเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะแล้วก็พบว่ามีการตัดถนนเข้ามานะไฟทางยังไม่มีนะคะตัดแต่ถนนใหม่เข้ามาเป็น เหมือนน่าจะรองรับการขนส่งเนี่ยมันสำปะหลังนะคะ เพียบเลยนะคะ อันนี้เป็นทางไปจุดชมวิวนะ มันยังทำทางมา เข้ามาตรงนี้ไม่ได้แต่มันดึงมาแล้วแหละ แล้วเมื่อกี้ถนนที่ไปสุด มันมีคนอยู่แค่ไม่กี่กระยอมเองนะมันทำถนนเข้าไปอะ ไปลักลอบตัดต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะมันตัดโกนหมดแล้วมันก็มาทำนะคะ ไร่มันสำปะหลัง แบบนี้ก็ทำอะไรของมันก็ไม่รู้ ดูดิ มันเป็นจุดชมวิวอะไรของมันวะดูดิ อะไรอะ เขา พระชาติดินธง คนรักป่า เนี่ยทำถนนเลี่ยมเลยนะ ทำให้มาทางป่าเนี่ยทางเลี่ยมเลยจริงๆ ถนนดีนะคะแต่ว่าไฟทางยังไม่มา แต่มันก็ตัดข้างทางโกรนมาแล้วนะ ทางแยกไปโน้นเนี่ยนะดูดิถนนโคตรดีเลย มันมีอะไรอะใช่ปะเออมันจะมีเนี่ยสถาน ที่สำคัญอะไรที่พวกมันอุปโลกขึ้นมาน่ะแล้วมันก็จะทำถนนแบบนี้เข้าไปแล้วมันก็อ้างว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวดินแดนศักดิ์สิทธิ์อะไรของพวกมันเนี่ยแหละ มันเป็นฝีมือของต่างด้าวนะคะ แล้วก็เปิดเมืองให้มันทำได้ด้วยกบฏ ของไทยข้าราชการไทยนะคะ ที่นำโดยคณะรัฐบาล ให้มันมาทำได้นะคะจุดชมวิวเขาพญาเดินธง ป่าถูกตัดหมดนะ คุณดูป่าสองข้างดิ แม่ต้นไม้ใหญ่ไม่มีแล้ว มันรกร้างนะคะ มันถูกบุกรุกแล้วก็ตัดมานานแล้วค่ะ สุดยอดเลยนะ อืม ที่นี่เขื่อนป่าสักค่ะ เหมือนมัน ยึดครองลพบุรีกันได้นานแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรจะกินมันต้องขึ้นมาหาอาหารนะ ตัวเงินตัวทอง เข้ามาทักทายให้โชคให้ลาภนะ ดูดิ ตัดโกดหมดแต่ถนนโคตรดีอะ หินภูเขาอะไรเนี่ยเต็มเลย เห็นบ้านใครมันสร้างด้วยไม้นะในยุคนี้แล้วก็มีหินภูเขาแล้วใหม่ๆหลังใหญ่ๆนะใช่เลยนะพวกมันเป็นแก๊งขบวนการ ทุจริตคอร์รัปชันนะคะ มันมาลักลอบตัดกันสะโกรนหมดเลยนะคะ ลักป่า กลายเป็นทุ่งเหมือนตรงเขาใหญ่อะ มีหมาอยู่แถวนี้ได้ไงวะ นี่ดูสภาพความโกรธนะแต่ไอ้บนเขามันยังดูเออก็โกรธเหมือนกันนะ กระหยอมกระแยม แม่งสุดจริงไอ้พวกนี้ นั่นเหมือนที่นี่นะโดนบุกรุกมาก่อนนะคะ ถูกบุกรุกมาก่อนแถวฝั่งสีสุยเอ่อศรีสวัสดิ์ที่การอ่ะโดนทีหลังนะคะ ที่นี่โดนมานานกว่า ไม่มีใครมาตรวจจับมันได้อะเพราะมัน เล่นแร่แปรธาตุแบบทางขบวนการ นะคะ กบฏไทยนะคะปิด ทุกวงจรนะมีทหารด้วยทุกหน่วยงาน ของข้าราชการ รถอะไรอะ รถขน ต้นไม้และการเกษตรของมันบนอุทยาน เขื่อนป่าสัก ถนนโคตรดีต้นไม้ไม่มีแล้วก็ไม่รู้มีอะไรเนี่ย ปลายทาง ป่าสองข้างไม่มีไม่มีสภาพดีอะไรเหลือแล้วค่ะเนี่ย ที่ไปจุดชมวิวที่ยังไม่ถึงสักทีนะ ไม่เหลือสภาพป่ามา กลายเป็นที่รกร้างมันลักลอบตัดกัน จุดชมวิว ดูถนนแม่ง เป็นข้ออ้างนะคะทำถนนเข้ามาตัดไม้กันค่ะ ยังไปเรื่อยๆนะถนนโคตรดีแต่ป่าไม้ไม่มีแล้วค่ะ อ๋ออันนี้อันนี้ทำนาละเป็นถนนคอนกรีตเลยนะเว้ยขึ้นเขา ตัดกันสักโกรนหมด อันนี้โกรนมานานแล้วนะ เพราะนี้มันเป็นถนนเก่า ขึ้นมามันขึ้นไปไม่สุดอ่ะมันขึ้นไปคือมันล้อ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 มันทำมาด้วยงบประมาณแผ่นดินเนี่ย คือโกงกันมาหลายรุ่นแล้วไง แล้วทำเพื่อเอื้อให้ต่างด้าวเนี่ยโดยที่พม่านะมันเก่งเรื่องตัดต้นไม้มาตัดไม้บ้านเรา จ้างให้มันมาทำนั่นแหละ คือเป็นพวกนายทุน ต่างชาติเนี่ย ทำสำเร็จด้วยกบฏไทยเนี่ย มาสร้างศาลพระภูมินะอยู่ตรงนี้จับจองเป็นพื้นที่ของพวกมันค่ะ อันนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ป่าไม้เราไม่เหลือ จะต้องถ่ายป้ายนี้ไว้นะว่ามันเป็นโครงการใครดึง เนี่ยพวกมันดึงงบประมาณแผ่นดินขึ้นมานะ เทศบาลตำบล เขาพญานะคะ ดึงมาโคตรดีนะขึ้นเขา ตัดไม้ ตรงป้ายมาก็จะมีเหมือนเป็น มีไฟละเหมือนเป็น ที่อยู่อาศัยเหมือนเป็นชุมชน มาอยู่บนนี้ได้ไงอ่ะตั้งไฟนะ ตัดต้นไม้เป็นสัญลักษณ์ไง มันแอบมาทำอะไรตรงนี้ เคยปิดเนี่ยมันเปิดนะ เนี่ยมันสร้างวัด เพื่อดึงถนนเข้ามา พอมันตัดเสร็จก็เป็นวัดร้างไงแล้ววัดแบบนี้นะสัญลักษณ์ของพม่า โอเคกูเก็ตละ แค่นี้ ตรงนี้มีไฟแล้วนะ คือ ทางไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะนี่คือทางไปแหล่งท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักนะ ไอ้ที่มันดึงถนนขึ้นไปตัดไม้ที่ข้างบนเป็นวัดนะสัญลักษณ์ท้าวเวสคือพม่านะ ดีกว่านี้อีก
พักบนรีสอร์ทนะคะแถวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเขาใช้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ทุกอย่างเป็นไม้นะ เจ้าของเป็นคนพม่าค่ะ พนักงานก็พม่า เขาใช้ไม้ ทั้งหมด ว่าเป็นไม้ที่ตัดจากป่าไม้บ้านเรา เขาตัด ฟรี เขาก็ขายกัน ไม่แพงไง